OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเปิด Selection ของ City นะฮะ Epic วันนี้เป็นของ National Midfield นะ มี Nedved Iniesta แล้วก็ Van der Vaart นะฮะแม่จำเจียมนะ พวกนี้ overall เยอะอยู่แล้วนะ overall เยอะค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว Nedved เนี่ย น่าจะไป106นะน่าจะไป106ได้ โอเค มีอะไรอีกไหมโกนี้น่าจะแลกได้วันพฤหัส โกเนี่ยนะ น่าจะวันพฤหัสแลกได้ อันนี้เหรอ อันนี้ก็เลือกได้ โอเค สายดองว่ะ ดอกบาดองไว้ทำไมก็ไม่รู้ คือมันได้มาแล้วไง ก็เลยขี้เกียจเปิด นะฮะ ไว้ก่อน ไว้ก่อน มา selection ของซิตี้ชุดนี้ถามว่าใครน่าสนใจสุดส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมว่าโรดรี้น่าสนใจที่สุด นะฮะโรดรี้น่าสนใจที่สุดสำหรับผมนะฮาเลนเนี่ยผมว่ามันมีเยอะแล้ว ตัว101 102 103มันมีแล้ว มาเรื่อยๆแล้วฮาเลนนะไม่ค่อยน่าอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ก็โอเค101มาตรฐาน แต่โรดี้เนี่ย แหม เจ็บนะมันขึ้น101นะ มันขึ้น101นะอังเคิลแมน นะฮะกลางรับที่ ตึงๆ ตึงๆตัวใหญ่แข็งแรงนะเกมรับแน่นๆนะแล้วก็มีซาวินโญ่3คนนี้แหละ นะโรดี้ฮาเลนแล้วก็ซาวินโญ่นี่แหละที่โออเยอะๆในชุดนี้ ที่พอจะเป็นตัวหลักได้นะโอเค คาจี้กับกุนเดกันนี่ก็99นะที่เหลือเนี่ย ไม่เท่าไหร่ นะครับผมโอเคมา800ทองเหรอ800ทองขอ3คนฮาเลนโดดี้แล้วก็ซาบินโยไป นะฮะ มา คือแพ็คพวกเนี้ยมันคุ้ม นะแพ็คพวกเนี้ยมันคุ้มกว่าเปิด มันก็ไม่เชิงอะแต่พวกเนี้ย แน่ๆมันได้ feature แน่ๆ ได้ตัว feature แน่ๆอ้าว โรดิโก้มาเลยนะโรดรี้มาเลยว่ะ แต่ชื่อหลังเสื้อมันเป็นโรดิโก้อะนะ โอเค โรดรี้ สวยๆสวยๆป่ะพอยัง พอแล้วมั้ง นะมาหาเรื่องซาบินโยรออยู่มากระดวงว่ะ3ครั้ง3คนจบเลยเนี่ยพอเลยผมพอเลย นะ3ครั้ง3คนโรดี้ซาบินโยฮาเลน ใคร ใคร เบอร์19กุนโดกัน แหม กุนโดกันกุนโดกัน นะ ข้ามไป ข้ามไป 800ทอง ไปฮะ หาเล่นกองหน้า แต่เป็น deep นะฮาเล่นเนี่ย deep แต่เร็วอยู่ยังเร็วอยู่ นะในบางครั้งผมก็เล่นเข้ามือนะฮาเล่นเนี่ยในบางครั้งก็ไม่เข้า คือมันเป็นตัวที่เล่นยาก นะในเกมมันเล่นยาก อาคันจี้วะ ในเกมเนี่ยฮาเล่นถือว่าเล่นยาก คนไม่ค่อยจะใช้กันโอ้เยอะก็จริงแต่เล่นยาก ด้วยอะไรหลายอย่างนะแต่ก็เล่นยากจริงแหละ เล่นยากจริงแหละ นะแต่ถ้ามันได้ยิงมันก็ได้ลุ้นอะนะแต่ในเกมถือว่าเล่นยาก ในชีวิตจริงอะเก่งแต่ในเกมเล่นยาก คนเลยไม่ค่อยใช้ นะ มา หาเล่นซาวินโยน่าจะได้เหมาว่ะดูจะทรงแล้ว แต่ก็800ทองก็ไม่น่าใช่ปัญหา นะฮะ800ทอง ใครเอาเนี่ยจะโอ้โห มันไปซะแบบ น่าจะได้เหมา800ทอง นะนิโค นะ ในเพลงนี้มีนิโค2คน โอเคไป โอ้โหเปิดไป4ครั้งแล้ว เปิดไป4ครั้งแล้ว น่าจะไม่พลาดนะครับผมน่าจะได้เหมาเหมือนแฟนซิตี้เลย นะน่าจะได้เหมาเหมือนแฟนซิตี้เลยว่ะแต่จริงก็คุ้มนะ800ทองกับฟีเจอร์8คนก็ถือว่าคุ้ม นะถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มแล้วมันมาไม่บ่อย selection มาไม่บ่อยแล้วมันตามใจโคนามิมากกว่าว่ะ นะโอเค เหมาแน่นอนเพลงนี้ เหมาแน่นอนนะเหมาเพลงไปอีกแล้ว หาเล่นซาวินโย หาเล่นซาวินโย นะ ถ้าไม่เหมาเหลือ1ก็โอเคนะ <laughs> ก็โอเคนะ ฮะ ใครเนี่ย28เหรอโอเคซาวินโย นะ โอเค พวกนี้ overall สูง overall สูงก็คือพวกตัวที่เล่นเป็นตัวหลักได้เลยนะ เหลือกี่คน เหลืออีก2คน ขอคนไม่เหลือไปสักคนก็ยังดี นะเหลือไปสักคนก็ยังดีไม่อยากเหมา ประหยัดได้ตั้ง100ทองนะเว้ย นะ ไปฮะหาเล่น หาเล่นไหม คิดว่าหาเล่นไหม ผมว่าใช่50-50ว่ะ50-50ไม่โดนว่ะเชี่ย มันไปได้หรอวะ นะฮะ มันไปได้หรอวะ เราหาเล่นมาสุดท้ายจริงๆฮาเล่นเนี่ยผมเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า มันมาบ่อยแล้วนะฮาเล่นเนี่ยมาบ่อยมีหลายเวอร์ชัน นะเลเวลออมันก็มาตรฐาน101คือมาตรฐานก็เลยไม่ค่อยอยากได้แต่แม่งมาสุดท้าย นะฮะจบตั้งแต่โรดี้ก็จบแล้วจริงๆอ่ะ โอเคไปฮาเล่นก็ฮาเล่นนะฮะสุดท้าย มีติดทีมไว้ไม่เสียหาย นะฮะมีติดทีมไว้ไม่เสียหาย โอเค โอเค เอาหมด นะเอาหมด นะครับผม เรียบร้อยหมดแล้ว หมดแล้ว นะ หมดแล้ว เอ้ยผมก็มีแล้วนะโรดี้101เนี่ยแต่เป็นฟีเจอร์เขียว นะเป็นฟีเจอร์เขียว โอเคโอเค โอเคโรดี้ เหมาแพ็กว่ะ เป็นไปได้แบบเหมาแพ็กว่ะแพ็กแมนซิตี้ว่ะ นะฮะฮาเลนเหรอ เดี๋ยวรอสูตรหรือว่าไม่รอ หรือไม่รอ นะฮะโอเค โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเปิดแพ็คนะฮะเปิดแพ็ค Club Selection ของแมนซิตี้นะเดี๋ยวค่อยอัพทีละตัวนะอัพไปทีละตัวน่าจะเป็นโรดรี้ก่อนแหละนะโรดรี้ฮาเลนแล้วก็ซาบินโย สามคนนี้นะสามคนนี้ที่น่าจะได้เล่นที่เหลือก็เฉยๆเลยไม่อัพแล้วอัพ3คนนะฮะเล่นโรดี้ซาบินโยพอนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.